ต้วนจาง ลายมือขาด ต้วนจาง ลายมือขาด 妻子来看看我有没有断掌。ภรรยาว่า มาดูสิว่าลายมือของฉันขาดไหม 妻子来看看我有没有断掌。ภรรยาว่า มาดูสิว่าลายมือของฉันขาดไหม 丈夫不用看了，铁定有的。สามีว่า ไม่ต้องดูหรอก คุณลายมือขาดแน่นอน 丈夫不用看了，铁定有的。สามีว่า ไม่ต้องดูหรอก คุณลายมือขาดแน่นอน 妻子为什么？ภรรยาว่า ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นล่ะ 妻子为什么？ภรรยาว่า ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นล่ะ 丈夫，不然我的一生怎么会断送在你的手里？สามีว่า ไม่เช่นนั้น ชีวิตของผมจะอยู่ในกำมือของคุณเหรอ 丈夫，不然我的一生怎么会断送在你的手里？ สามีว่า ไม่เช่นนั้น ชีวิตของผม จะอยู่ในกำมือของคุณเหรอ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ